วัดลาวทองตั้งอยู่ที่ตำบลสนามชัย อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี อยู่ทางทิศตะวันออกของแม่น้ำท่าจีน เดิมชื่อวัดเหลา ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดลาวทอง เพื่อให้สอดคล้องตามวรรณคดีโบราณของเมืองสุพรรณ วัดลาวทอง เดิมเป็นวัดร้าง มีโบสถ์เก่าๆ และเจดีย์อยู่หลายองค์ เข้าใจว่าสร้างขึ้นมาในสมัยลพบุรีตอนปลาย หรือยุคอู่ทองตอนต้นพระเครื่องที่ค้นพบที่วัดลาวทองมีด้วยกันหลายพิมพ์ เช่น พระร่วงยืน พระร่วงนั่ง พระนาคปลก พระซุ้มนครโกษา ตลอดจนพิมพ์อื่นๆอีกมากมาย และยังได้มีการก่อสร้างสถาปัตยกรรม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สวยงามต่างๆมากมายเพิ่มเติม เพื่อเป็นจุดดึงดูดให้นักท่องเที่ยวสายมู ได้เดินทางมากราบไหว้สักการะบูชา และเที่ยวชมภายในวัดโดยมีพระครูสมุทรสุประวีปัญญาทโร เป็นเจ้าอาวาสวัดลาวทองรูปปัจจุบันต่อมาวัดลาวทองได้มีการพัฒนาปรับปรุงโบราณสถานภายในวัด โดยเฉพาะวิหารเก่า ภายในประดิษฐานหลวงพ่อดำศักดิ์สิทธิ์ ศิลปะสมัยลพบุรี มีอายุเก่าแก่ราวแปดร้อยปีวัดลาวทองตั้งอยู่ที่ตำบลสนามชัย อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี อยู่ทางทิศตะวันออกของแม่น้ำท่าจีน เดิมชื่อวัดเหลา ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดลาวทอง เพื่อให้สอดคล้องตามวรรณคดีโบราณของเมืองสุพรรณ วัดลาวทอง เดิมเป็นวัดร้าง มีโบสถ์เก่าๆ และเจดีย์อยู่หลายองค์ เข้าใจว่าสร้างขึ้นมาในสมัยลพบุรีตอนปลาย หรือยุคอู่ทองตอนต้น ต่อมาวัดลาวทองได้มีการพัฒนาปรับปรุงโบราณสถานภายในวัด โดยเฉพาะวิหารเก่า ภายในประดิษฐานหลวงพ่อดำศักดิ์สิทธิ์ ศิลปะสมัยลพบุรี มีอายุเก่าแก่ราว แปดร้อย ปี และยังได้มีการก่อสร้างสถาปัตยกรรม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สวยงามต่างๆ มากมายเพิ่มเติม เพื่อเป็นจุดดึงดูดให้นักท่องเที่ยวสายมูได้เดินทางมากราบไหว้สักการะบูชา และเที่ยวชมภายในวัด โดยมีพระครูสมุทรสุประวีปัญญาทโร เป็นเจ้าอาวาสวัดลาวทองรูปปัจจุบัน